นี่ขณะนี้นะครับทุกคนเรามาเข้าสู่รายการถ่ายทอดสดศึกชิงแชมป์โลก Among Us คู่ชกทางซ้ายนะครับบอทโจ๊กเกอร์คู่ชกทางขวานะครับ
เชี่ยหายตัว
ไอ้ไอ้
เชี่ยหายตัว
โอ้ยกูน่าจะตามมึงตรงนั้นเลย
บอกแล้วไม่ได้เกมพลิกโอ้โห
ต้องหาให้ดูว่าใครวิ่งเร็วนะครับผมต้องหาก่อนใครวิ่งเร็วใครวิ่งเร็วในยานใครวิ่งเร็วในยาน หาก่อนใครวิ่งเร็วในยาน เดอะกิจจะออกล่าแล้ว
Hello.
พี่จอจอนวิ่งช้าไม่เอาครับตัดทิ้งครับ ใครวิ่งเร็วในยานวะ สุ่มเลยแล้วกันพี่บอทโอ้ช้าจัดเลย โอ้โห แฮกก่อนแฮกก่อนทีนึง ผมแฮกเข้าไปนะเขาจะแก้ข้อมูลไม่ได้นะ จะเดินลงมาสร้าง timing ใหม่ๆเดินเข้ามาหน้ายาน ใครวะเนี่ย เฮ้ย แฮกรอเลยแล้วกัน วิ่งหนีแล้วแฮกแล้ว จืออุ้ยพี่จอน เชี่ยหมดยานแล้วมั้ง ไม่ไม่ เงินตั้นยา เฮ้ยไปศพไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้โหศพเพียบเลย เอาสีอะไรวะสีสีบูแล้วกันเย้ย นี่ไงนี่ไงเชี่ยหมดยานแล้ว โอ้
โอ้โหมากเถอะ
มีคนพบศพ พวกกูนอนตาย ดูที่
โอ้
สู้ๆนะครับคนสืบให้ได้สืบให้ได้สืบหาตะกอนได้นะครับผม
ผมมาแก้คอมมูกับพี่ขวด ล่าสุดนะครับผมมาแก้คอมมูพี่ขวดแล้วผมเดินไปทางซ้ายไปทาง store อ่ะผมไปทาง store นะแล้วผมก็ไปทิ้งขยะจากใน wave แรกที่ผมทิ้งข้างบนมาแล้วผมมาทิ้งล่างต่อผมก็เดินขึ้นไปนะครับแล้วก็เจอศพอยู่ในเออคาเฟ่ครับผมส่วนศพนะครับไม่อยู่ทางขวาเลยครับตอนแรกผมเริ่ม quest ที่หน้ายานผมเริ่ม quest ที่หน้ายานแล้วก็เดินลงมา
อะไรแค่คอมูตัดแค่นี้
คอมูไม่นานมากพี่เอาคอมูตัดผมแอบก่อนผมแอบอยู่หน้ายาน
เพราะว่า
แอบเลย
แอบอยู่ใน reactor ข้างล่างตรงแปะปุ่มข้างล่าง
อ่ะเห็นไหมพี่บอทผมก็แอบเหมือนกันผมแอบอยู่ตรงหน้ายานข้างล่างครับ
แล้วใครเป็น
ไม่รู้
ไปอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นถ้าผมเป็นนะผมคงไม่โหวตศพผมคงรอค่ายพี่ quest ดีกว่าพี่
ผมมันจะทำยังไงให้มันสนุกนะจะโหวตอเล็กอเล็กจะร้องจ้าคือร้องเสียงดังมากสนุก แต่ถ้าโหวตบอทออกบอทก็เออแค่นี้เขา
ผมว่าพี่ไวออกแม่งเลยนี่ไหมพี่
พี่พี่อยากสนุกจริงเหรอ
ใช่
ผมว่าพี่ไวนะผมไม่รู้ว่าพี่บอดแอบผมก็แอบเหมือนกันครับ
นี่แหละโหวตคนนี้แหละ
ไว้น่ารักหน่อยเยอะเลย
ไว้อะไรอ่ะโหวตเขาไหมอ่ะตัวเอง
museum ได้เปิดแล้ว
เ
เปิดแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย คุณเหรอ เชื่อเว็บเดียวไม่จบไม่ได้แล้วคุณนี่สุดยอดมากผมขอจับมือคุณหน่อยครับผม
พี่ขอจบขอบคุณไอ้ขอจับมือคุณหน่อยคือคุณรอดชีวิตมาได้ไงเนี่ย คุณเอาเพื่อนผมไปด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วเรา
ผมอุตส่าห์นั่งวิเคราะห์ตั้งนานพี่ขวดพี่ขวดพี่ขวดไม่ใช่นี่หว่าเป๊ะขึ้นมาชิบหายเหลือสามคนกูจบแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
กูดาวกูดาวพี่ไงเรา
ไปคุณครับเชิญที่มุมมุมซ้ายครับผมมุมขวาเองครับไป
ใครพากคนหนึ่งนี่กูเหนื่อย
ประตูปิดไม่ต้องพากก็ได้ครับมาจัดเลย
ไม่ถามหน่อยว่าเอาแบบไหนใช้ทุก skill หรือว่าวิ่งป่าธรรมดา
ใช้ทุก skill ครับผม
ไม่พูดเองเนี่ย
ทำไมน่ากลัวจังเหรอเฮ้ย โอเคครับปิดประตูแล้วประตูเปิดเริ่มเลยนะไป
ได้
ที่หนึ่งเริ่ม
ประตูเปิดเริ่มเลยนะว้าว
เดี๋ยว
ที่ขณะนี้นะครับทุกคนเรามาเข้าสู่รายการถ่ายทอดสด ชิงแชมป์โลก Among Us คู่ชกทางซ้ายนะครับบอทโจ๊กเกอร์คู่ชกทางขวานะครับ
เชี่ยหายตัว เชี่ยหายตัว เชี่ยหายตัว
ไม่จบเลยแม่งไวจัด
อเล็กคือวันนี้มึงชนะ มึงชนะเดอะกิจหลายรอบเกินไปแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ
ตายแล้วเว้ยหัวยาน่ะผมยืนคิวรัวอยู่เว้ยมันมันเข้ามาอีกนี่อีกก้าวเดียวคือมันตายเว้ยมันไม่เข้า
เกิดอะไรขึ้นคือตายแบบตายกระห่ำมากไอ้ระห่ำมาก
เว้นเดียวหมดลานเลย
คือ เออ
ตั้งแต่ชั้นซ้ายตกใจไหม
อะไรนี่คือดักฆ่าผมอยู่หน้าห้องไฟผมผม
เลย
รู้ทางไหน
โอ้โคตรมันโคตรมัน
พี่เอาง่ายคือพี่ปาดจนไม่รู้จะปาดใครแล้วเลยไปเก็บอัพในเวทเบย์ทีนึงไม่รู้จะปาดใครแล้วมันไม่เหลือใครให้ปาดแล้ว แล้วก็เมื่อกี้สีไม้มั้งไม้ยืนอยู่กับศพไม่ยอม report ศพเอาไปด้วยแล้วกันไม่ report ศพ
โอ้โหโคตรมัน
ไปไล่ดูของทุกคน
ตั้งแต่ตั้งแต่ห้องไฟแอดมิน
มากจริงแล้ว
เวพอนหัวยาน
ผมผมเดินไปไหนก็เจอเลยศพ
กูตายอ่ะ
กอง
มาเจอ
กองเต็มยานเลย
โคตรเยอะ
เจอเพื่อนที่เป็นวิญญาณอ่ะสี่คน เฮ้ยมันมาไงสี่คนวะ
โอ้ยเซอร์กี้ โคตรมันโคตรมัน พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน